ด่วนเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เจ้าพ่อเมืองปากน้ำเสียชีวิตแล้วทำเอาชาวโซเชียลต่างเป็นห่วงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเหล่าไฮโซนักธุรกิจดังได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ IG พร้อมภาพจอดำเริ่มต้นที่ทายาทสิงห์ต๊อดปิติภิรมย์ภักดีได้โพสต์จอดำแล้วก็ระบุข้อความเพียงแค่ว่าจุดๆๆหลังจากนั้นจินจรินก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าพูดไม่ออกต่อมาเป๊กสัญชัยก็ได้โพสต์ภาพจอดำเช่นกันระบุข้อความว่าเสียใจมากครับพร้อมอีโมจิร้องไห้หลังจากนั้นจินจรินก็ได้โพสต์ภาพจอดำและระบุข้อความว่าพูดไม่ออกเสียใจมากๆครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายว่าวงการบันเทิงเกิดความสูญเสียขึ้นหรือไม่และล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เจ้าพ่อเมืองปากน้ำได้รับการยืนยันว่าเขานั้นเสียชีวิตแล้วโดยนายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ยืนยันกับทีมข่าวช่อง 3 ว่าเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเวลา 01:15 น.ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์และในวันนี้ 31 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาจะเคลื่อนร่างจากจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการทางด้านนายแพทย์ภูวดลผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ถูกส่งตัวเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการวูบหมดสติคาดว่าน่าจะเกิดอาการฮีทสโตรกจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดขณะซ้อมแข่งรถยนต์ณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์